สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าวา มาเที่ยวตลาดนัดต้นไม้ อยู่ที่อินโดจีน อินโดจีนการ์เด้นค่ะ วันนี้เขามีตลาดนัดต้นไม้ ตลาดนัดบอนสี เดี๋ยวป้าวาจะพาไปดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เห็นไหม คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าบอนสีเพียบเลยนะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวป้าวาจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวป้าวาจะพาไปดูใกล้ๆ ไป เราไปดูบอนสีกัน อู้อันนี้คือ องุ่น
องุ่นค่ะ
องุ่นน่ะ
องุ่นพันธุ์ดี
ใช่ไหมคะ องุ่นพันธุ์ดี
ค่ะค่ะมีทั้งมีเมล็ดไม่มีเมล็ด สายพันธุ์ญี่ปุ่นก็มีสายพันธุ์ยูเครนก็มี
ค่ะ อันนี้คือองุ่น
หมายถึงลงวันงานเหรอคะ เอาได้เลยได้เลย ล็อกไหนว่างลงได้เลยค่ะ
อันนี้เป็น
หรือไม่จะต่อไปทางนี้ก็ได้ค่ะถ้าอยาก
ไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวป้าวาจะพาไปดูบอน
มันได้ประมาณเมตรกับเมตรสองสองสอง
ดูบอน
ลูกค้าสนใจ
อันนี้เป็นบอน อันนี้เป็นบอนนะคะ อุ้ยสวยมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน ต้นนี้ยิ่งสวยเนี่ย
ค่ะเหนือดวงค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
เหนือดวง
เหนือดวง สวยมาก มาครั้งนี้ไม่พลาดเลย นี่ มันเป็นตลาดนัด อยู่ที่อินโดจีนค่ะ มีทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ เป็นตลาดนัดบอนสีนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะคะ โอ้โห สวยจังเลยอะ ชายชน ทำไมของเราเลี้ยงไม่สวยขนาดเนี้ย อันนี้ชายชน อันนี้ชื่ออะไรคะ หนึ่งเดียวในจักรวาล สวยมากเลย อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ 250 เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตัดสินใจ ฮะ
ชายชน50 บาท สองต้นในถัง
ต้นละ50 บาท
กระถาง50
เหรอ
แต่ว่าจะปลูกสองต้น
อ๋อ มันมีสองต้น อันนี้เลี้ยง ในตู้ใช่ไหม อ๋อ นี่บอนในตู้ ถึงว่าสวยมาก ถึงว่าสวยมาก ตอนที่ อันนี้ชื่ออะไรนะ
สายพระเนตรครับ
ฮะ
สายพระเนตรครับ
สวยอะ สวยมากเลยอะ เหมือนแม่จะลืมชื่อมันหมดแล้วเนี่ย แต่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ของเรามันมีแต่ธรรมดาไง ที่ธรรมดาดูสิ อันนี้ยิ่งสวย
เลี้ยงได้ดีจริงๆนะ
เลี้ยงในตู้
ใช่ไหม
ใช่ เป็นไม้เลี้ยงในตู้
ไม่ ให้โดนแดดโดนลมดิ
สวยมาก อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่อสีมงกุฎค่ะ
อันนี้ชื่อสีมงกุฎ
ถ้ากินได้น่าจะจิ้มน้ำพริกน่าจะอร่อยเนาะ
สวยมากเลยอะแต่ละต้นน่ะ
ไม่ถ้ามันกินได้นี่น่าจะอร่อยดีวะ ดูใบมันเลยเนาะ
ป๊า ด
จิ้มน้ำพริกน่าจะอร่อย
เขาก็ยังนิยม <coughs> นึกว่ามันแบบไม่มีแล้ว แต่พ
มันจะมีพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆไงใช่
ใช่ไหม เอาผสมเอา
อมาดูวันนี้นะ
มันจะมีออกมาเรื่อยๆเลย
เนาะ
แต่พอมาดูวันนี้นะ แสดงว่ายังไม่เลิกฮิต
ยังจ้ะ
ใช่ เดี๋ยว
ยังมีคนมาซื้ออยู่เรื่อย
วันที่เขาประกวด
เหรอ
ๆวันที่11ถ่าย
วันไหนวะ
ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ดูเลยเผื่อลูกถูกใจต้นไหน
ลูกดูด้วย
จ้ะเผื่อชอบใจ
ค่ะ
จ้ะ
วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปจ่าย
อันนี้เป็นดอกแล้วนะ
จ้ะอันนี้เป็นดอกจ้ะ ต่อไปนี้ก็จะมีแต่ใบแดงๆอย่างนี้แล้วไม่มีแต่ใบเขียวๆ
สวยมาก สวยไหมทุกคน มีแต่สวยๆสิ สวยมากเลยค่ะ
นี่เลือกได้เลยนะ
เอง
ดูสิ
อันนี้เป็น
สวยอะ
แคตัส
ดอกสวยมาก
ของเราทิ้งไปหมดแล้วของพี่เขายังดูแลอยู่เห็นไหม
ดูแลค่ะ ยังชอบค่ะ
อันนี้เป็นดอก โอ้ ดอกสวยเชียว นี่เป็นดอกเห็นไหม
สวยมากดอก ลูกเล็กด้วย
เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาของเรามาดูแลแล้วทีนี้
ตัวเองทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เอามาดูใหม
เอามาบำรุงใหม่ค่ะ
่
ทิ้งอยู่หน้าบ้านนะ
โอ้ดูสิน่ารักอ่ะ
แต่มันก็ไม่ตายอ่ะ อันนั้นยิ่งสวยดอกเนาะ
ตะมุตะมิ
เออ ไม่น่าเชื่อจะเป็นดอกว่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้น้องเต็มดูก่อน โอ้
เหมือนดอกพลาสติกนะ
ดูอันนี้ดิ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
นกฮูกคริสค่ะ
ฮะ
นกฮูกคริส
นกฮูกพริก
นกฮูกคริส อันนี้เหมือนกันไหม
ค่ะ อันนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โลบิเวียค่ะโลบิเวีย
ไม่เหมือน
โลบิเวียไม่เหมือน
เลื้อยคริส
นี่
อืม
โอ้ยอันนี้ก็น่ารัก
มองเหมือนดอกไม้พลาสติกนะ
ค่ะ
ที่
ไปตั้งไว้ตรงไหนล่ะมันถึงจะไม่ตาย
เอา ก็ตามตั้งตามที่เราตั้งนั่นแหละ
เดินลงข้างหน้าได้นะ มันมีขวายมันมีดอก
มาทางนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบค่ะทุกคน
ตะแล่
สวยๆทั้งนั้นเลย
ต้นนี้เคยได้สักต้นนะ
ฮะ
โอ้ไม่ใช่ต้นอะไรวะ
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอะ ดูสิไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับร้านนี้เยอะมาก
ใช่เลย
ฮะ
ไม้จริงต้นนี้ลงข้างใน
ทางนี้เป็น ดอกเข็ม นี่ทางนี้เป็นดอกเข็ม ทุกคน ใครที่ชอบต้นไม้นะคะ
นี่ไงเฮ้ย
อะไร
มะม่วงหาวมะนาวโหใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
ไม่แล้วใจ
มะนาวหัวเขียวค่ะ มันจะมีของญี่ปุ่น
ไม่แล้วใจ อยากได้มะม่วงขาวมะนาวโห
แบบแดงค่ะ
โอ้ยสวยอะ
แบบแดงตัวไหน
แบบแดงก็คือพื้นบ้าน
ของเราเลยนะ
ใช่
ต้น
มุมนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้เขา ป้าวาก็รู้เป็นบางชื่อนะเนี่ย นี่ นี่ นี่บ้านเราก็มี นู่นลุงอุดกำลังดูต้นไม้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ อาจจะร้านไม่เยอะ แต่ว่ามีแต่ต้นไม้สวยๆ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ป้าวาพามาดูมาชมบอนสี ไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าใครสนใจตลาดเสาร์อาทิตย์ ที่อินโดจีนการ์เด้นนะคะ คลิปนี้ป้าวาขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ